fifteen subscriber เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดภาษาไทยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดภาษาไทย โอเค <coughs> ผมมีผู้ติดตามสิบห้า subscribe แล้วผมมีผู้ติดตามอยู่สิบห้าคนแล้วหรือสิบห้า subscribe ซึ่งมันน้อยมากๆเออมันน้อยมากๆจริงๆนะแล้วผมก็ยังงงอยู่เลยว่าถ้าหนึ่งปีผมจะมีผู้ติดตามกี่คนว่า ผมไม่ได้ถ่ายคลิป ผมถ่ายคลิปตั้งแต่เดือนเมษายนเออ <coughs> พูดเรื่องเพื่อผมพูดเรื่องคลิปแล้วใช่ไหมนั้นเรามาดูแล้วเรามาย้อนรอยกันดีกว่า ว่าคลิปของผมคลิปแรกของผมคือคลิปอะไรแล้วก็คลิปล่าสุดของผมคลิปปานกลางคลิปอะไรบ้าง นั้นเราไปย้อนรอยกันดูดีกว่าว่า ไปย้อนรอยดู ตอนที่ผมถ่ายคลิปยุคเล็กเอ้ยไม่ใช่ตอนที่ผมถ่ายคลิปครั้งแรก แล้วคลิปแรกของผมคือคลิปอะไรไปดูกันเลยดีกว่าไปย้อนรอยกันไปดูตอนที่ผมถ่ายคลิปแรกกัน นี่นะครับผมคลิปแรกของผมเดี๋ยวผมช่วยให้ดูนี่ครับผม นี่คือคลิปแรกของผมครับผมสร้างมาเออใครไลน์มาเออ ใครวะเริ่มติดตามผม โอเค ก็ คลิปนี้ คือมีชื่อคลิปว่ายี่สิบห้าเมษายนคศสองพันยี่สิบสาม เนี่ยว่าตอนนั้นผมเอออะไรวะว่าตอนนั้นผม เขียน ชื่อคลิปไม่เป็นนะผมเออนั่นแหละ แล้วก็มีคนดูอยู่ยี่สิบห้าครั้งด้วย ผมดูเองแหละไม่มีใครดูหรอก แล้วก็มีคนกดไลค์ด้วยแล้วลองไปดูกันว่าคลิปมันเป็นยังไง
ฮะ
อื
ที่เขาให้เราถ่ายคลิปเตอร์
ม เออ
คือเขาให้เราถ่ายคลิปเตอร์
ถ่ายแล้วน้อง
เตอร์บอกว่าสวัสดีครับทุกคนพบกับเราอีกแล้วนะบัตเตอร์
โอเค คลิปมันก็ประมาณนั้นแหละให้ดูแค่แป๊บเดียว นะครับผม ก็เป็นประมาณนั้นแหละ และคลิปที่สองคือ คลิปมีชื่อว่ายี่สิบห้าเมษายนเหมือนเดิมว่าผมถ่ายคลิปอันนั้นกันแล้วก็มีคนดูอยู่สิบคนด้วยมีคนกดไลค์สองคน สร้างมาเพื่อเด็กๆที่จริงแล้วผมไม่น่าสร้างมาเพื่อเด็กๆนะไอคลิปเนี่ย ว่ามันโหดร้าย ต่อไปก็มีคลิปนี้ยี่สิบห้าเมษายนเหมือนกันเออ แล้วผมก็สร้างมาเพื่อเด็กๆด้วย แล้วมีคนกดไลค์หนึ่งคนด้วย ต่อไปคลิปนี้มีชื่อคลิปว่าผมจะเปิดหน้า แล้วมันคือคลิปแรกด้วยที่ผมได้พิมพ์ชื่อคลิปเป็นนะครับผม คนดูสิบเอ็ดคนสร้างมาเพื่อเด็กๆคนกดไลค์สามคนซึ่งอาจจะเป็นคลิปแรกนะครับผมนี่คนกดไลค์เยอะต่อไป นี่คือแอปถ่ายคลิป คนดูสิบเอ็ดคนสร้างมาเพื่อเด็กๆไม่มีใครกดไลค์ต่อไปคลิปต่อไปมีชื่อคลิปว่า มีชื่อคลิปต่อไปมีชื่อคลิปว่าเล่นเกม พี เค เอ็กซ์ ดีนะครับผมมีคนเล่นสิบเอ็ดคนสร้างมาเพื่อเด็กๆครับผม ต่อไป ครับผม ก็จะเป็น คลิปนี้เลยสี่ความลับที่หายไปแล้ว ครับผมหกครั้งสร้างมาเพื่อเด็กๆ ต่อไป เล่นเกมซุปเปอร์ซัสคนดูห้าครั้ง คนกดไลค์หนึ่งคนสร้างมาเพื่อเด็กๆที่จริงแล้วผมไม่น่าสร้างมาเพื่อเด็กๆนะ ต่อไป ชื่อคลิปมีชื่อว่าแฮกเกอร์คนดูห้าครั้งไม่มีใครกดไลค์ ซึ่ง เอ่อคลิปเนี้ยคือคลิปแรกที่ผมไม่สร้างมาเพื่อเด็กๆนะ ต่อไป ความลับ Among Us คนดูสิบสามครั้ง ไม่มีใครกดไลค์ <coughs> ต่อไปคลิปต่อไปมีชื่อว่าวัด นะผมคนดูสิบสามครั้ง ถ้าผมขอไม่พูด ผมขอไม่พูดแล้วกันว่าไลค์มีใครกดไลค์ไหมนะผมถ้าไม่มีใครกดไลค์ผมก็จะไม่พูดถ้ามีใครกดไลค์ผมก็พูดต่อไปคลิปนี้มีชื่อว่า โมโหโมโหโมโห โอเคก็ดูเจ็ดครั้ง ต่อไปคลิปนี้มีชื่อว่าหนึ่งพฤษภาคมคศ สองพันยี่สิบสามผมยังไม่เขียนชื่อช่องชื่อคลิปเออ มีคนกดไลค์หนึ่งคน คนดูแปดคนแปดครั้งต่อไป บทบาทใหม่ มีคน มีคนดูแปดคน นะครับ ต่อไปลูกอบ ลูกอบคนกดไลค์หนึ่งคนคนดูสิบเอ็ดคน ต่อไปพี่เค้กดีรักรักรักเจ็ด คนคนกดไลค์หนึ่งคน นะครับผมต่อไปเกมผีหนึ่ง คนกดคนดูสิบสองคน ไม่มีคนกดไลค์ เอาแล้วพูดทำไมวะต่อไปอย่ากดติดตามมันนะผมมีคน ดูหกครั้งคนกดไลค์หนึ่งคน ต่อไปแรงผมเพิ่มอันนี้น่าจะปัญญาอ่อนน่าดูเลยนะไอคลิปเนี้ยเนี่ยคลิปนี้น่าจะปัญญาอ่อนน่าดูนะคลิปนี้มีคนดูอยู่เจ็ดครั้งนะผมต่อไป ปืนวิเศษ ปืนวิเศษคือ คือคลิป คือปืนวิเศษ อี พี หนึ่งคือคลิปที่คนดูสิบเจ็ดคนซึ่งเยอะมากๆนะผม แล้วก็เกมปอน อันนี้ผมพิมพ์ผิดนะผมพิมพ์ผิดนะครับผม ไปด้วย ก็ไปด้วย แล้วผม จะไป เล่นเกม พี เค เอ็กซ์ ดี ครับผมมีคนกดไลค์ไม่มีคนกดไลค์มีคนดูสิบเอ็ดคนแต่ไปติดตามคนดูยี่สิบหกคนสร้างมาเพื่อเด็กๆคนดูกดไลค์สี่คน เยอะขนาดนี้เลยเหรอ แต่ไประเบิดวิเศษ อี พี สองมันเปลี่ยนใหม่แล้วอ่ะซึ่งมันเสร็จ ลิกทิกนะครับผม ลิกทิกแสดงว่าทุกคนไม่เห็นคลิปนี้แต่ว่าผมเห็นคนเดียว อี พี สอง ก็คนดูสิบสามคนซึ่งน้อยกว่านั้นอีกปืนวิเศษทำไมทีวะ ไป <coughs> เบนนี่เวิร์มสร้างมาเพื่อเด็กๆนะผมไปชื่อคลิปชื่อว่า สิบแปดบวก ฮ่าฮ่านะคนดูสิบสองคนนะครับผม ไป เสียง อี พี หนึ่งสร้างมาเพื่อเด็กๆคนดูแปดคน ต่อไปบทบาทใหม่ คนดูแปดคนชื่อคลิปต่อไป ชื่อคลิปมีชื่อว่า คลิปแรกของ YouTube สร้างมาเพื่อเด็กๆคนดูเจ็ดคน ต่อไป คลิปที่มีชื่อว่ายายายาเอ้ยยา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 มีคนดูสิบหกคนเยอะมากๆเลยนะครับผม แล้วก็คือคลิปแรกด้วยที่ผมทำหน้าปกคลิป ต่อไป เจ็ดสองสามมีคนดูเจ็ดคน วันนั้น ต่อไปสิบมีคนดูห้าคนสมาเพื่อเด็กๆต่อไป เล่นเกมเออ เล่นเกม ดูทิปวอลนะครับผม คนดู สามร้อยหกสิบเจ็ดคนคนกดไลค์สี่คนซึ่งเป็นคลิปแรกซึ่งเป็นคลิปแรกเลยที่มีคนดูผมถึงหลักร้อยแล้วผมดีใจกระโดดโยกเต้นไปใหญ่ นะครับผมซึ่งมันเยอะมากมากเลยสำหรับผมต่อไป เพื่อนป สี่ อี พี หนึ่งคนกดไลค์หนึ่งคนมีคนดูหกคน ต่อไปผู้ติดตามสิบคน มีคนดูห้าคนแล้วก็มีคนกดไลค์สองคนซึ่งผู้ติดตามสิบคนเนี่ยชื่อช่องเนี่ยอาจจะมีอาจจะชื่อว่าผู้ติดตามสิบห้าคนก็ได้ใครจะไปรู้ ใครจะไปรู้แล้วไป เล่บุ๊กดูฮาเวนเอ้ยไม่ใช่ดิบุ๊กฮาเวนอะไรบุ๊กฮาเวนโอเคบุ๊กไม่ใช่บุ๊กฮาเวนสิ ดูทิปวอดูทิปวอแต่ผมเล่นโหมด จำไม่ได้แล้วคนดูแปดคน นั่นผม ทำไมผมถึงถ่ายคลิปนี้เพราะเห็นวิวนั้นดีนี่ต่อไปไอเทม ใหม่ในเกม Super Sus คนดูสี่คน น้อยมากๆเลยอ่ะเวลาผมถ่ายคลิปเกม Super Sus มันน้อยมากๆเลยอ่ะ ต่อไปก็จะเป็น เอ่อ อันยาวนะตัวละครรายการใหม่รายการบักแตงโมผจญภัย ผจญภัยกับเพื่อน คนดูสิบสองคน แต่ คลิปนี้สองเดือนที่ผ่านมาแล้วผมก็ยังไม่ถ่ายรายการบักแตงโมผจญภัยกับเพื่อนๆเลย นะผม ก็เพราะผมขี้เกียจนะผม คนดูตั้งสิบสองคนอ่ะ เออ ต่อไปซาบูไรชื่อคลิปชื่อว่าซาบูไรสามารถปกป้องซาบูไรสามารถปกป้องตัวเองได้หรือเปล่าคลิปนี้มีคำตอบครับโอเค คนดูสองคนเนี่ยซุปเปอร์ซัดคนดูน้อยจังอ่ะต่อไป พวงกุญแจสร้างมาเพื่อเด็กๆคนดูสามคน พวงกุญแจเนี่ยอ้าวลืมบอกไปซุปเปอร์ซัดมีคนกดไลค์หนึ่งคนนะ พวงกุญแจเนี่ย บอกก่อนเลยว่าพวงกุญแจเนี่ย มันเป็นผมถ่ายเป็นช็อตนะพวงกุญแจแต่ว่า คนดูน้อยมากเลยเวลาผมถ่ายเป็นช็อตหัดดูเป็นช็อตมั่งสิ เออต่อไปชื่อคลิปต่อไป Free Fire นะผมคนดูยี่สิบห้าคนวู้เยอะมากเลยแต่ไม่มีใครกดไลค์เลยเฮ้ต่อไป รายการ ลา เดี๋ยวก่อนนะเขาว่าลาลาลาก่อนก่อนผมเขียนผิด ทำไมผมโง่จังวะลาก่อนแล้วเว้ยของฉัน อี พี หนึ่งต่อไปบทบาทใหม่ มาเสิร์ฟถึงที่แล้ว อี พี สาม โอเค sniper ที่จริงแล้วบทบาทใหม่ในเกมซูเปอร์ซัดเออเขาอันนี้มาแล้วนะแต่ว่าผมขี้เกียจถ่ายนะครับเออต่อไปคลิปต่อไปรูปคนดูสองคน อันนี้คนดูสามคนอันนี้ไม่มีนะอันนี้ไม่มีคนดูเลย รูปคนทำไมคนดูน้อยจังต่อไปภาษาอะไรวะเนี่ยเจ็ดคนโอ้ คนดูก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยต่อไป ไฟไฟ อี พี สอง นะผม เออ รายการ อี พี สองคนดูสี่สิบเอ็ดครั้ง นะผมคนกดไลค์หนึ่งคนแล้วมันคือคลิปแรกที่มีคนคอมเมนต์คลิปผม ต่อไปแล้วมันก็น่าจะเป็นคลิปแรกด้วยที่คอมเมนต์ถูกเปิดแล้วนะผม Free Fire อี พี สามคนดูยี่สิบคนหนึ่งเอ้ยคนกดไลค์สองคนแล้วมีคอมเมนต์อยู่ คอมเมนต์ ต่อไปคลิป คลิปหน้าจะถ่าย คิว แอนด์ เอ นะผมแล้วไม่มีใครคอมเมนต์เลยคนดูสิบสี่คนคนกดไลค์หนึ่งคนไม่มีใครคอมเมนต์เลยสงสัยผมน่าจะพูดคำว่านะครับผม ต่อไป คาร์บอยหลอก เด็กนะผม คนดูแปดคนแล้วก็ลิกทิกด้วย Among Us <gasps> นะผมก็ดูสี่ครั้ง ต่อไป ผมจะถ่ายคลิปเกม Roblox อีกไม่นานหก ครั้ง โอเคคนดูหกครั้งเอ้ย วันนี้ผมจะเล่นเกม Roblox โอ้โหคนดูเก้าครั้งเลยอ่ะมีคนกดไลค์ด้วยโอเค ต่อไป Free Fire แต่ผมกาก อี พี สี่ คนดูสิบเอ็ดคนแม่ เออ คนดูยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่แล้วเนี่ย Free Fire ต่อไปเล่นสอนวิธีเล่น อีเวทดูเจ็ดคนวู้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ทำไมผมต้อง เปลี่ยนชื่อช่อง อะไรวะผมเขียนอะไรของผมเนี่ยทำไมผมเขียนไม่เป็นแบบเนี้ย เออคนดูห้าคนผม ไม่และ ทำถ่ายคลิปนานเออทำไมผมถึงถ่ายคลิปนานคนดูห้าคนโอ้ คนดูด้วย ต่อไป สอน วิธีทำทำบั๊กใน Brookhaven อาร์ พี คนดูเก้าคนโอ้ ทุกคนอยากทำบั๊กมั้งอ่ะ อ่ะต่อไปไม่รู้ทำอะไรดี อี พี หนึ่งคือรายการใหม่ของเรา คนดูสิบห้าคนต่อไป เล่นเกม Roblox แบบไม่พูดคนดูสิบคนโอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยคนกดไลค์สองคน ลิทธิ เออลิทธิแถมเป็นคลิปแรกด้วยที่ผมติดเหลืองนะผมเป็นคลิปแรกด้วยที่ผมติดเหลือง ต่อไป เขาน่าจะเจ็บมากมากเลยนะกูดูสิคน คน เออ โอเค ต่อไป ผมติดเหลืองได้ยังไง โอเค ก็ก็ดูสองคน ทำไมมันน้อยจังวะ ต่อไปคอมพิวเตอร์ของจิมแบบกวนตีน ก็ดูสองคน ต่อไป กระโดดร่มแบบสะใจคนดูหนึ่งคนทำไมมันน้อยจังวะต่อไป เล่นอีเวนต์แบบจริงจัง เออ การดูส่ง มีคนกดไลค์ด้วย คนดูทำไมมันน้อยจังเลยทำไม ทุกคนอาจจะสังเกตเห็นได้ว่า ทุกคนอาจจะสังเกตเห็นได้ว่า เออเดี๋ยวนะ ทุกคนสังเกตเห็นได้ว่าคลิปของผมเนี่ย สมัยก่อนมีคนดูเยอะและปัจจุบันมีคนดูน้อยมากเลยช่วงนี้ ก็ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบายนะครับผม โอเค เออนั่นแหละ แล้วก็คลิปตรงนี้ทุกคนไม่ต้องสงสัย คือผมตั้งชื่อคลิปว่าเล่นซุปเปอร์ซัตแต่ว่ามันมีสองคลิปผมก็เลยลบอีกอันหนึ่งไป แต่มันเป็นครั้งเนี่ย แล้วพอผมลบอีกครั้งนึงก็ไม่หายสักทีอ่ะ เออโอเคแค่นี้ขอตัวลาไปก่อน บายนะครับผม